สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเล่นเกมกันค่ะ เรามาเล่นเกมเรื่องตัวเลขไหนที่หายไปกันนะ เลข 1 ถึงเลข 20 นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ 1 2ตัวไหนคะ 3 4 ตัวไหนต่อคะ 5 6 7 8 9 และ 10อ้าวหายอีกแล้ว 11 12 13 14 15 16 17เอาอะไรหายอะ18 และ 19 ตัวสุดท้าย 20 นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมฝึกฝนกันนะ บ๊ายบาย